จริงๆมันมันไม่ใช่คำอวยพรหรอกเพราะว่าเราก็อวยพรไปเยอะแล้วแต่ว่าเมื่อกี้ที่นั่งดูแล้วก็เราเราเป็นคู่ที่ไม่ค่อยได้พูดกันตรงๆไงเพราะว่าพอพอมันพูดตรงแล้วมันมันซึ้งเกินไปมันซึ้งไปแล้วมันมันพูดยากแต่คืออยากบอกว่าวันเนี้ย โคตรโคตรแบบรู้สึกดีใจดีใจแทนพี่มากๆที่ตั้งตั้งแต่ตอนเด็กจนถึงตอนนี้รู้สึกว่าพี่เติบโตด้วยความรักมากๆรู้สึกว่าดี อย่าอย่า ไม่เลย โอเคก็คือคือผมแม่งรู้สึกดีใจมากๆที่ ทุกคนที่อยู่ที่นี่อ่ะเขามามอบความรักแล้วก็ทุกคนทางหน้าจอแล้วแบบว่าพี่แม่งแสดงให้คนหลายๆคนเห็นว่าเรา สุดในทุกทางแบบทำให้คนคนมองไม่รู้คนอื่นคิดยังไงแต่ตัวผมมองว่า พี่แม่งไม่ใช่แค่คำว่านักแสดงซีรีส์วายพี่แม่งคือนักแสดงพี่แม่งเป็นทั้งศิลปินพี่แม่งสุดในทุกๆอย่าง ดีใจแล้วก็ ไม่รู้อ่ะไม่รู้ว่าภูมิใจได้ไหมแต่ว่าภูมิภูมิใจในตัวมึงว่ะพี่ ได้อ่ะ ก็ขอให้ทุกๆเส้นทางในอนาคตโตไปด้วยความรักแล้วก็ความสุขแบบนี้ขอให้ทุกๆอย่างมีความสุขแล้วก็เชื่อว่า คำคำอวยพรนี้อ่ะตอนนี้ก็มีความสุขกันดิ มันก็เกิดขึ้นเร็วขอให้ต่อจากนี้แล้วเรื่อยๆไปมันมันมีทุกข์บ้างแหละแต่ว่าขอให้ มีความสุขมากกว่าแล้วก็ขอให้ได้ทำในสิ่งที่ทำครับก็นะฮะรักมึงนะ
เชียร์ไปก็เป็นลม เป่าเลยไหมฮะเทียนจะ เค้กอยู่แล้ว
มันจะหมดละอ่ะเอาเลย
จบยังไงเดีย
แล้วก็ไม่มีคิวให้ผมลงซะด้วยโอ้โหสุดยอดจัง
อ่ะ ลงไป
ได้ครับ
ขอบคุณมากฮะ
โอเค